แปดธรรมจักกับปวัตนสูตรเอวเมสตังอีกังสมยังปะวาภาลานสิยังวิหารติอิสิปตานิมิคทายตตะโกปควาปัญจวัคคีเยปีกูอามันเตสิเตทเวเมปีกเวอันตาปปะชิตีนาณเสวิตาพาโยจายังกามีสุขามะสุขันลิกานุโยโกหินุคามโม โูตุชนิโกอนาริโยอนัตตสันนิโตโยจายังอัตถิรามานุกัลมาธานุโยโคทุโกอนาริโยอนนัตตสันนิโตเอเตเติภิกขเวอุปโอันเตอนุปะคำมะมัจฉิมาปฏิปทาตตาคเตนะสัมุทาตะกุกรณียานะกอรณิอุปสมายาปิญญายสัมพธายานิพา นายาส่งวาตติกัตตมาเจ้าซาภิกเวมาจิมาปฏิปทาเจ้ทาคตินายิสัมพุทาเจ้ากุกกรณียานายกรณิอุปสมายาปิญญาญาสัมโพธายานิพานายาส่งวาตติอายาเมวอริโยอัตังโกมาโกไซยาธิธรรมสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาจิว ตมมาวายาโมสัมมาสิติสัมมาสุมาติอายังโคสาภิกววมัจิมาปฏิปตะตตะคเตนะคือสมุทธาจักขุกรณียานะกันนีอุปสมายาปิญญาญาสัมโพธายานิพพานายาทั้วัตติจิตังโคปนาภิกเวตุขังอริยสัจจังชาติปิทุฆาชราปิทุขามารานัมปิทุขังโสกัปาริเทวะทุกะโทมนณตุ ปายาสัปิสุภาปิเยหิสัมปโยโคตุโคปิเยหิวิปโยโคตุโคยัมปิดจังนราพาติตัมปิทุขังสั้างขีเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกฆะอีทางโคปนาภิกเวทุกขาสมุทายโยอรยสัจจังยายังตันอาโปโนภาวิกาอันทิ สัวิราคานิโรโทจารกปฏินิสักโคมุตติอนารโยอิตังโคปนาภิกเวทุกขานิโรตคามิญิปฏิปทาลยัสสัจจังไยมเมวะอริโยอิตังโกมาโคไซยาติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมโตสัมมาอาชิวสัมมา วายาโมสัมมาสติสัมมาสัมมาทิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมีภิกขเวผูเพียนุสตเตสตัมมิสุจักผู้อุตปาธิยานังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิปิจาอุตปาธิอาโลโกอุตปาธิตังโคปนีทังทุกขั้งอริยสัจจังปะยินยาย ยันติเมพิกเวผูเปอนันุสเติสุธรรมเมสุจักุงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอโลโกอุตปาติตังโกปนีทังทุกขังอริยสัจจังปาลันบาิญญาตันติเมพิกเวผูเปอนันุสเติสุธรรมเมสุจักุงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอโลโกอุตปาติทางทุกขสมุทะยอริยสัจจังตันติเมพิกเวผูเปอนันุสเติสุธรรมเมสุจัก กุ้งอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิจาอุตปาทิอารุโกอุตปาทิทางโคปนี้ทางตุกขสมุทายโยอริยสัจยังปะหาตับพันติเมพีกเวปุเพอนุนุสเตสุตัมเมสุจักุ้งอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิจาอุตปาทิอารุโกอุตปาทิทางโคปนี้ทางตุกขสมุทายโยอริยสัจยังปะหินันติเมพีกเวปุเพอนุนุสเตสุตัมเมสุจัก ขงถ้าปาทิยา낭ถ้าปาทิปัญญาถ้าปาทิวิจาวถ้าปาทิอาโลโกถ้าปาทิอิทังถุกขานิโรัโทอริยสัจจันติเมปีกเวปุเพรานุสเตสุธรรมเมสุจักขงถ้าปาทิยา낭ถ้าปาทิปัญญาอุถ้าปาทิวิชาวถ้าปาทิอาโลโกถ้าปาทิตังโคปนิทังถุกขานิโรัโทอริยสัจจัง ศาสตร์ิกาตันติเมียปีกเวปุเปอนันุสเตสุธัมเมสุจักคงอุตปาธิยานังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอารโกตปาธิทางโคปนิทางทุกขะนิโรโตอริยสัจจังศาสตร์ิกตันติเมียปีกเวปุเปอนันุสเตสุธัมเมสุจักคงอุตปาธิยานังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอารโกตปาธิอีทาง ทุกข์นิโรธกามินีปฏิปทาอริยสัจจังติเมียพีกเวปุเปยนันุสเตสุทำเมสุจากุงุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอโลโกอุตปาทิตังโกปนิทังทุกข์นิโรธกามินีปฏิปทาอริยสัจจังพาวิตพัณติเมียพีกเวปุเปยนันุสเตสุทำเมสุจากุงุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอโลโกอุตปาทิตังโกปนิทัง ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังพาวิตานติเมพีกเวปูเพีธนุเตสุธรรมเมสุจากขงปาธิยานังตปาธิปัญญาตปาธิวิจเจ้าตปาธิอาโลโกตปาทิยาวคีวันจะมีพีกเวมีสุจิตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตทั้งทวัสสะกะลังยัตาภุตังยานทตสนัง นาสุวิสุตตังหูสินีวตาวาหังภีกเวสเทวเกโลเกสมมารกเกสพรมมเกสุสัมโนพระมณียาปชายาสติวังนุส่ายาหมุนตลังสมาส้มโพธิงปิสัมพุทโธปจัญญาสิงยะโตจขโเมีภีกเวมีสุจตุสุริยาสัตเกสุเอวันติปรนริวัตทังทวารตสาการังยตาปูตังญาณทัสสนังสุวิสุตังห้อสิอะ ทาหังทิพาเวสตทวะเกโรเกสมาโรเกส,เส,เส,เสัพพมะเกสัสสนาปัมมานิยาปัายาสุเทวมนุสัยญอุตตรังสัมมาสมัสมปวิงพิสัมปวโตปัจจัญญาสิงกานันจับปานะเมธาสนังอุทปา,าทิอากุปปาเมวิมุติอายะมันติมาชาตินาถิธานิปุหนุภาวติ อิธัมมะวะจะปะคะวะอัตตมะนาปัญจวัคคิยาปิกขุปะคะวะตุงปาสิตังปินันตุงอิมาสมินจับปานาวัยยาการาัสวิงพัญญาพัญญามานียุสมันโตคนทัญญัสวิรชังวิธัมมะรังธรรมะจับกุงอุตตปาทิยังกินจิตสมุทญาธรรมังสัพพันตังนิโรธาธรรมันติปวัตติเตจปะคะวะตา ธรรมะจักเกปุมมาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาพรานานุสิยังอิสิปัติมิฆตาเยนุตารังธรรมะจักกลางปวัตติตังอาปติวัติยังสะนีนาวาพรมณีนาวาเทวนวามาเรนวาพรามุนาวาเจนะจิวารูกัสมินติ ชติกาเทวาชาติมนุสย์วีสุงจตุมหาราชกานังเทวานังสังตังสุตวะตวะติงสาเทวาสัติมนุสย์วีสุงตวะติงสานังเทวานังสังตังสุตวะยามาเทวาสัติมนุสย์วีสุงยามานังเทวานังสังตังสุตวะ ตุสิตาเทวาสัตตมนุสะเวสุงตุสิตานังเทวานังสันตังสุตวานิมมานารติเทวาสัตตมนุสะเวสุงนิมมานารตินังเทวานังสันตังสุตวาปราณิมิตวัสวัตติเทวาสัตตมนุสะเวสุงปราณิมิตวัสวัตตินังเทวานัง พระมหากาพย์กาเทววสัตตมนุสสาวิสุขิตัมภกวตาปารามสิยังอิสิปัจเนมิกตาเยอนุตตังธรรมะจากังปาวติตังอัปปติวติยังสมณีนวะปามณีนวะเทวีนว ปัจจามิติสัมปเวทิอปมาโนจโอราโนจโอโอภาโสโลเกปะตุระโหสิอติกรรมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอตตาโคปะวะอะอุทานังอุทานีสิัญญาสิวัตโพกนทโยัญญาสิวัตโพกนทโยติ ဒီဟံအညေသမတောကွန်တัญญัสသအန္ယာကွန်တန်ယောတဝေဝနာမံဟုသီတေ